สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการพระเครื่องบางโนเนมสายมั่วทั่วไทยรับประกันพระแท้ส่งฟรี ตรงหน้าท่านเป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์100 ปี พิมพ์ใหญ่ซุ้มซ้อน ถือว่าเป็นพระนิยมอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันครับ พิมพ์นี้จุดเด่นคือตลอดแนวเส้น สันซุ้มครอบแก้วทั้งหมดมีเส้นทิวซ้อนอยู่อีกขั้นหนึ่ง พิมพ์นี้เป็นอีกพิมพ์ ในกลุ่มพิมพ์นิยมที่ฟอร์มพิมพ์คมหนาลึกและมีการตัดขอบพิมพ์ที่มีความเรียบร้อย มีซุ้มครอบแก้วที่สมบูรณ์ได้รูปมากที่สุดในกลุ่มนิยม พระเศียรกลมนูนสูงโดดเด่น สัดส่วนพิมพ์ทรงสมส่วนได้มาตรฐาน ขอบองค์พระจะหนาจุดไข่ปลาอยู่ในระดับเดียวกับหัวฐานขั้นที่ 3 ด้านขวาองค์พระ ผิวพระจะแห้งนุ่มและเนียน เนื้อเนียนแน่นมีสีผึ้งเคลือบผิวน้อย เนื้อมวลสารจะออกขาว หรือถ้าขาวอมเหลืองก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของสีผึ้งที่ทาเคลือบผิว